สวัสดีค่ะ Besttimeagain นะคะ วันนี้เบสจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ของเบสค่ะแทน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 อยู่ในนี้เลยค่ะ เบสต้องเอาฝาปิดเขาไว้นะคะ เพราะว่าเขาปีนได้ค่ะ นี่ไง ยังไม่มีบ้านให้เขาอยู่นะคะ เดี๋ยวบ้านมาเบสจะทำคลิปจัดบ้านให้เขาค่ะ เรามาดูกันดีกว่าเนาะเป็นตัวอะไรอ่ะนี่ค่ะโอ้ยไม่ใช่หมีนะคะ น้องอยู่ในนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเอาออกมาดูกันเลย เหมือนน้องจะหลับอยู่อะ บ้านชั่วคราวของน้อง นี่ไง ตัว ตัวกระเรนค่ะ น่ารักไหม เดี๋ยวเบสจะบอกชื่อเขานะคะ ชื่อน้องลาเต้ค่ะ ที่ชื่อลาเต้เพราะสีน้องเหมือนกาแฟค่ะ เหมือนกาแฟตรงไหนไม่รู้แต่พี่เบสอยากตั้งค่ะค่ะ ตายังไม่ลืมเลย เบสเก็บน้องมาเลี้ยงแค่ห้าวันเองนะคะที่รับน้องมาเลี้ยงนะคะ น้องเขาตกมาจากต้นไม้หรือ เดินมาจากไหนไม่รู้ค่ะ คุณพ่อเขาเจอก็เลยเอามาให้หนูเลี้ยงค่ะ ว้ายตัวเล็กจะตกแล้ว ตัวเล็กรับชื่อลาเต้ค่ะ โอ้โหอ้อนเหมือนกันนะคะ เห็นห้าวันอย่างนี้ดื้อมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเบสจะต้องไปเรียกคุณแม่มาช่วยค่ะ เพราะเบสจะพาเขาไปป้อนนม น้องเขาน่าจะหิวแล้วล่ะค่ะ ไปกันเลย คุณแม่คะ มาช่วยป้อนนมน้องหน่อยค่ะ นี่นะคะ ระหว่างรอคุณแม่ก็ให้น้องเขาเดินเล่นค่ะ อุ้ยอุ้ยล้มล้ม เอ้ยเอ้ยหนูหมุนตัวหน่อยได้ไหมคะ นี่ไงน้องหมุนตัวน้องฟังรู้เรื่องแล้วเนี่ย แงกแงก <laughs> น้อง แล้วน้องก็เดินโอ้ยเมื่อกี้เดินถอยหลังนิดนึง เออ น้องจะเดินไปไหนก่อนเอ่ย ดูเหมือนคุณแม่มาแล้วนะคะ นี่ไงคุณแม่มาแล้ว เดี๋ยวเอาน้องไปป้อนนมกันดีกว่า
อ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาไต่ขึ้นมาแล้วเขายังไม่เห็นนะลูกเขาใช้ดมกลิ่นเอาก่อน ตอนนี้ก็ตาเขายังไม่เปิดใช่ไหมคะเขาก็ใช้ดมกลิ่นเอาว่าเออแล้วก็ไต่ไต่เอา
ค่ะ
เหมือนเด็กตอนเกิดใหม่ๆก็จะยังไม่เห็น
น้องเหมือนเกาะแม่แน่นเลยอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยลายน้องสวยมากเลย ลายน้องสวยอ่ะแม่แม่น้องเกาะแม่แน่นเลยอ่ะ
มาแล้วเดี๋ยวไปกินนมถ้าจะทางจะหิวแล้วล่ะถ้าเขาไม่หิวตอนนี้เขาก็จะหลับต่อไป
ค่ะ
เขาตื่นมาเขาเดินเนี่ยเขาหิวละ
ขอจับหางหน่อย
นี่หางเขาจะไม่มีขนพวงพวงเหมือนของกระรอกนะหางเขาจะเป็นอย่างนี้แต่เขาในจัดอยู่ในตระกูลเดียวกับกระรอกนะคะ
ค่ะ แม่เอานมมา
อืม
อ่ะ หนูเอานมให้
หนูใช้ไม่ได้หรอกหนูทำไม่เป็นหรอกลูกเดี๋ยวแม่ทำให้ เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์เราก็ใช้
วางดีกว่า
เราก็ใช้สลิงนั่งนี้แหละ ปากเขานิดเดียว
แม่ค่ะทำไมต้องเอาทิชชู่รองด้วยเหรอคะ
ก็เดี๋ยวมันเล็กนะคะ เห็นปากเขาเล็กนิดเดียวเห็นไหมเดี๋ยวถ้าเราเอา
เฮ้ยมีนมหยดด้วยอ่ะ
เราเอากระดาษมารองไว้เพื่อที่น้ำน้ำนมมันหยดใส่ตัวเขาจะได้ไม่เปียกมันก็หยดลงมาใส่ทิชชู่ เราไม่รู้จะเอาอะไรป้อนเขาเราก็นี่แหละสลิงนี่แหละเห็นไหม
อ๋อ
กินใหญ่เลย
เฮ้ยน้องกินใหญ่เลยน่าจะหิวมากนะเนี่ย
ช้าๆหนูทำไม่ได้ไงเพราะว่ามันต้องค่อยๆหยดให้เขาทีละนิดละนิด ถ้าหยดเยอะมันก็จะทะลักปากเขาเอา
ค่ะ เมื่อกี้เกือบทะลักแล้วอ่ะน่ารักนี่ค่ะตายังไม่เปิดเลยอ่ะ
ไหมน่ารักไหม ก็นี่แหละเรายังไม่มีนมของพวกนี้เราก็ใช้นมที่หนูกินนั่นแหละแบ่งกัน
ไม่ขีด
โอ้ย เดี๋ยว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  เห็นละกินสักพักหนึ่งถ้าเขาอิ่มเดี๋ยวเขาก็จะหยุดเอง
อุ้ย โทษทีมีมือบัง
ไม่เป็นไรค่ะ เขาจะยังไม่กินเยอะหรอกลูกเขาตัวเล็กท้องเขาก็เล็กนิดเดียว
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
อืมต้องเบาๆนะเช็ดนะถ้าเราให้เขากินเยอะมันก็จะขึ้นจมูก เข้าจมูก
เหมือนเวลาเรากินแล้วสำลักใช่ไหมคะแม่
อืม น่าจะใกล้อิ่มแล้วมั้ง
มั้ง
อิ่มแล้วพอแล้วมั้งเนี่ยแม่ว่า
คิดว่าพอแล้วว่าเกาะแขนแม่เนี่ย
พอแล้ว แม่ไม่ต้องให้ต่อแล้วเขาจะ
เอาลงก่อนเอาลงก่อนนี้
อิ่มแล้วเขายังเล็กอยู่ลูก ไม่เป็นไรหรอกเขาจะหลับแล้วเราปล่อยเรา
ทำไมน้องเกาะแขนแม่อย่างนี้อ่ะ
ก็ตามธรรมชาติของเขาไงเขาเกาะกิ่งไม้ไง
อาจะหลับแล้วจะหลับแล้วอยู่บน
ถ้าถ้าจะง่วงแล้วล่ะ
ถ้าจะง่วงแล้วอ่ะนี่ไงนอนแล้วอ่ะ
เห็นไหมอิ่มแล้วก็จะนอน
อิ่มแล้วก็นอนหลับ
อ่ากล่อมเขา
กล่อมเอเอ
ละหลับแล้วนะ
หลับ ถ้าน้องเขานอนหลับน้องเขาจะขดตัวนะคะ
เรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาหลับกันดีกว่า เราไปใส่ปี
ละใกล้จะนอนละใกล้จะหลับแล้ว
มีปล่อยเขาหลับไปก่อน
เอาละหลับแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูเขาอีกหน่อยนึง ดูอีกนิดนึงหลับแล้วหลับแล้วเรียบร้อย
น้องหลับน้องชอบหลับคามือมีนะคะความรัก
ถ้าอยู่ในมือก็จะอบอุ่นไงลูกถ้าเราเลี้ยงเขาบ่อยๆเอาละเรียบร้อยหลับแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องเขาไปนอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คนอื่นดูด้วยนะคะ แล้ว เดี๋ยวทุกคนรอติดตามน้องเบสและน้องลาเต้ใน คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เงียบๆนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะตื่น